ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมจากช่อง wabuch นะฮะ วันนี้ผมจะมาส่งกิจกรรมใหม่นะฮะเป็นกิจกรรม ลูกซองควงลั่น2หมวกอัตรายิง2และความเร็ว reload และบวกและลบแม่นยำนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์พิชิตไอเทม แล้วก็เป็นชุดของไอตัวนี้เลย นะแล้วก็มีกิจกรรมประมาณนี้เลย มีเพนกวินแล้วก็ตู้นี้นะครับ ในตู้ EVO นะโทเค็นนี้เอามาจากตู้ไม่ใช่ตู้ EVO ดิจาก Lucky Royale นะครับ นะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ เป็นตัวนี้เลย นะครับ ถ้างั้นเราจะไปสุ่มกันเลยตอนนี้เราพูดมาเนิ่นนานแล้ว เนิ่นนานเท่าไหร่วะ 1-2 นาทีได้ซ้ำ ก็ นะรางวัลก็จะมี นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ประมาณนี้เลยครับ ส่วนของที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือของที่เราจะได้ทั้งหมด แล้วก็1ครั้ง25เพชรและ5ครั้ง100เพชรนะฮะ ก็ อะไรครับเนี่ย ก็เรา อะไรครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ กดไปเลย รอบแรกไม่ได้อะไรได้ skin ปืนมาฟาร์มัส รอบที่2ครับ เอา โอ้โหขอโทษครับเมื่อกี้เมื่อได้ยิน ไปต่อกัน5ครั้งโอ้ เกลือนะครับ โอ้ ไหวไหมเนี่ย 1,800 เพชร เฮ้ยได้มาแล้วครับ1อันโทเค็น ไปต่อกันเลยครับ ก็ยังไม่ออก เฮ้ยออกอันที่2แล้วครับท่านผู้ชม ไปอีก8ครั้งกดไปเลย อุ้ยอันที่3มาแล้วครับ อันที่4มาแล้วครับติดต่อเลยครับ ไป ต่อเลยครับ เหลือ2ครั้งสุดท้ายนะครับ ไปกด รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ ปัง โอ้ย my god ก็ผมไม่ได้ครับพี่เพชรหมดแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่โอ้ my god นะครับ ก็ ขอไปเติมเพิ่มก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาใหม่นะฮะ ก็กลับมากันแล้วนะฮะ ผมได้ไปเติมเพชรมาเพิ่มแล้ว 1,300 บาทนะฮะ นี่ไปต่อกันเลย อีกโทเค็นอันเดียวกับ10 ครั้งผมจะได้ไหม ต่อกันเลยครับ ไป กดยาวๆฮะ กดยาวๆ ไป7 รอบ ไม่ได้ให้มันรู้ไปดิ ถ้าไม่ได้นี่ผมเซ็งมากเลย ไม่เอานะครับ ไม่เอานะท่านผู้ชม โอ้ my god เดี๋ยวไม่เอา รอบสุดท้าย โอ้ ไม่น่ากดเพลินเลยครับ เกมครับ ไม่ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ กิจกรรมนี้ ก็ของรางวัลก็อยู่ในห้องแต่งตัวเลยนะครับ เอากดแล้วของผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูของกัน โอ้ นี่ผมเซ็งมากเลย จะร้องไห้ครับท่านผู้ชม ฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็อยู่ในของนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบความเกลือของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ